เขาบอกว่าสวิตเซอร์แลนด์เป็นเมืองสวรรค์ จริงๆ วันนี้อยู่ที่ท่าเรือของ Vevey เป็นหมู่บ้านเล็กๆเนาะไม่ค่อยมีเรือเยอะ
Bah là, c'est fermé, hein.
นะ ตอนนี้ มาเที่ยวที่มงทรู เดี๋ยวไป เดินแถวทะเลสาบสักครึ่งชั่วโมง นี่ก็ริมทะเลสาบมงทรูนะคนเยอะมาก Il y a beaucoup beaucoup monde à Montreux. อากาศดีมากมีคนมาเล่นเรือ อากาศวันนี้ก็เหมือน summer เนาะเหมือนหน้าร้อนเลยร้อน ร้อนมาก ภูเขาก็จะเห็นไม่ชัดเพราะว่า มีแสง Château chillon ของ มงทรู บ่ายนี้ก็มาเดินเที่ยว ที่มงทรู นี่ก็จะเป็นคฤหาสน์ชิยง ชื่อชิยง มงทรูเลย